โมเฮยโมเฮยเคสะเดาโมเฮยจ้ะបងប្អូនត្រួតស្ររួយហើយក៏ដល់ខែនេះក៏ណក្លក់ស្ដៅក៏រួយស្ដៅក៏លឿសមានតង់ត្រួយមានតង់បកាเนาะเองนางโยมาเธออ่ะสะเดาน้ำปลาหวานจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้แม่ผึ้งเปิดคลิปมาด้วยภาษาท้องถิ่นภาษาเขมรของอาเขตจังหวัดบุรีรัมย์ที่บ้านของแม่ผึ้งนะคะ วันนี้นะคะแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาทำสะเดาน้ำปลาหวานกินกันจ้าหน้านี้ก็เป็นฤดูกาลสะเดานะคะสะเดาเริ่มออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะนำหอมแดงนะคะ มาเจียวให้เหลืองนะคะ อย่าให้ไหม้เหมือนแม่ผึ้งเด้อแต่ยังไม่ไหม้หรอกค่ะ แค่เป็นสีออกแดงๆแต่ยังไม่ขมนะคะ แล้วก็พริกทอดจ้าแม่ผึ้งจะทอดพริกแห้งนะคะ แล้วก็โขลกให้ละเอียดจ้าต่อไปเรามาทำน้ำปลาหวานกันนะคะ เราก็ตั้งน้ำนะคะให้เดือดน้ำก็กะพอประมาณนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างก็ตามที่เพื่อนๆกะเอาเลยนะคะเพื่อนไม่มีสูตรให้เด้อไม่มีปริมาณให้นะคะ เราก็กะเอาจ้ะก็จะใส่น้ำเปล่าน้ำตาลปี๊บนะคะ หรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้ แล้วก็น้ำมะขามเปียกจ้ะเราต้องกะปริมาณให้พอดีนะคะ อย่าให้เปรี้ยวไปหวานไม่มีปัญหาค่ะ เราเติมเปรี้ยวได้เติมเค็มได้ แต่ว่าเราอย่าให้เปรี้ยวนะคะ ต่อไปเราก็ใส่น้ำปลาจ้ะ น้ำเปล่าน้ำตาลน้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำปลานะคะ ไม่มีผงชูรสนะคะ ไม่ได้ใส่รสดีนะคะ น้ำปลาหวานทำง่ายๆนะคะ มีแค่น้ำตาล น้ำเปล่า น้ำปลาแล้วก็น้ำมะขามเปียกจ้ะพอเราผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเคี่ยวนะคะ เคี่ยวให้น้ำเขางวดลงให้เขามีความเข้มข้น มีความหนืดขึ้นนะคะ ก็เสร็จแล้วจ้ะ เราพักกันทำน้ำปลาหวานเอาไว้ก่อน ต่อไปนี้เรามาลวกสะเดากันก่อนนะคะแม่ผึ้งก็ต้มน้ำแล้วก็ใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อน ใส่น้ำตาลทำไมเขาบอกว่าบางคนก็บอกว่าลวกสะเดาใส่เกลือ แต่แม่ผึ้งใส่น้ำตาลอะทำไมใส่ได้หมดเลยค่ะ เขาบอกว่าทำให้สีสันสวยงามจ้ะสะเดาอ่อนๆค่ะ มีทั้งยอดมีทั้งดอกนะคะ ซื้อมาจากของน้องแหวนจ้ะเพราะว่าอ่าน้องแหวนเขาเขาบอกว่ามีต้นสะเดาที่เบาจ้ะพี่ก็เลยแบบออกยอดไวนะคะ แตกยอดใหม่ไวมีดอกด้วยนะคะ แถวบ้านแม่ผึ้งยังไม่มีเลยนะคะแม่ผึ้งก็ซื้อมาจากกำละสิบบาทน้องแหวนอาเกษตรบ้านนอกนะคะ พอเราลวกแล้วก็นำมาแช่น้ำเย็นจ้าแช่น้ำปกตินี่แหละ เพื่อคงความสดของสะเดานะคะ ไม่ให้สะเดาเขาเป็นสีแบบอ่ายังไงอะสีแบบผักสุกอะเออเขาจะได้ไม่เป็นสีเหลืองๆนะคะ จะได้เป็นสีเขียวๆแบบนี้เนาะ ก็แม่ผึ้งก็ลวกไปนานเติบอยู่นะคะ นี่ก็กำลังทอดปลาจ้ะ ทอดปลาจีนแดดเดียวค่ะ กินกับปลาดุกก็อร่อยจ้ะ แต่แม่ผึ้งวันนั้นไม่อยากกินปลาดุก อยากกินปลาจีนทอดนะคะ ต่อไปเราก็มาปรุงรสนะคะ น้ำปลาหวาน นี่ก็คือน้ำปลาหวานที่เราเคี่ยวได้ที่แล้วจ้ะเขาก็จะมีความหนืดสักนิดนึงนะคะ ไม่ได้หนืดมาก แต่ถ้าเขาเย็นลงเนี่ยเขาก็จะเหนียวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำปลาหวานกันจ้า เราก็จะ เทน้ำปลาหวานนะคะ ที่เราปรุงเรียบร้อยแล้วลงในถ้วยเลยจ้ะก็ปริมาณก็ตามชอบกันเลยจ้ะไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆแค่เติม หอมเจียวลงไปนะคะ แล้วก็พริกที่เราทอดค่ะที่เราตำแล้วเนาะแค่นี้ค่ะเพื่อนๆไม่ได้เติมผงชูรสไม่ได้เติมอะไรแต่อย่างใดเนาะเพราะว่าน้ำปลาหวานของเราปรุงสำเร็จแล้วรสชาติโอเคแล้วนะคะ แม่ผึ้งก็โรยพริกทอดไปสักสองสามลูกค่ะแต่งหน้าให้ดูสีสันสวยงามจ้ะมาค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะสะเดาน้ำปลาหวานนะคะกินกับปลาจีนเด็ดเดียวทอดแบบนี้จ้ะมาค่ะมากินข้าวด้วยกันโหน่ารับประทานมากมาค่ะอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะมาค่ะมากินข้าวด้วยกันแซ่บหลายค่ะ มาแม่ผึ้งจะ มาคนให้ดูนะคะ น้ำปลาหวานของเราก็จะมีความหนืดข้นนะคะ มามาจิ้มกับผักสะเดาแบบนี้ผักสะเดาไม่ค่อยขม ขมนิดนึงค่ะจะว่าไม่ขมเลยก็ไม่ใช่เนาะเป็นเรื่องธรรมชาติของสะเดานะคะเขาจะมีรสขมนะคะมาค่ะแม่ผึ้งก็ตักน้ำปลาหวานราดแบบนี้เลยอร่อยมากค่ะเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันกับแม่ผึ้งนะคะแซ่บมากจ้า